ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาถึงแล้วเนาะที่ Birmingham เราก็จะเปิดกระเป๋าให้ดูกันเลย มาดูกันค่ะ มีกัน3ใบ ลาซื้อน้ำหนักเพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่ามันแพ็คไม่พอจริงๆ ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อน ใบแรกเปิด carry on ก่อนละกัน ตัว carry on ค่ะ สิ่งที่เราใส่มามันก็จะเป็น เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน พวกแมสนะคะ ไม่แน่ใจเห็นไหม เป็น face mask แล้วก็เคสที่เราพกมา อันนี้จะพกมาก็ได้ ไม่เอามาก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นแบบว่า เอกสาร ช่องใส่เอกสารจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้จะเป็นช่องใส่ MacBook นะคะ ตอนแรกใส่ MacBook มาด้วย แต่ว่าเราเอาจากกระเป๋าไปแล้ว อันนี้ก็เอกสารนะคะ สำคัญที่เผื่อจะต้องใช้ในมหาลัยเนาะ ก็ไปดูต่อกันค่ะ มีเป็นรองเท้านะคะ อันนี้เป็นกระเป๋า iPad เนาะ พวกปากกา iPad อะไรเงี้ย เราก็จะไว้ที่นี่หมดเลย ในกระเป๋าอันนี้ ถัดไปก็จะเป็นชุดว่ายน้ำ แล้วก็ชุดว่ายน้ำ ผ้าพันคอนะคะ พวกแว่นตา ก็ไว้ในกล่องของเขาอยู่แล้ว แล้วก็เอามาด้วย แล้วก็เป็นแปรงแต่งหน้านะคะ ก็จะไว้กระเป๋านี้ เสื้อสำรองเผื่อหนาว อันนี้ก็แว่นว่ายน้ำเนาะ อันนี้ก็รองเท้าอีกคู่หนึ่ง เดี๋ยวเราลองรองเท้า พวกรองเท้าเราจะเอาออกมาเรียงอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราเอาอันนี้มาด้วย พวกหวี หวีแล้วก็ อันเนี้ยเราคิดว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็น่าจะมี น่าควรมีนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราแต่งหน้าแล้วก็ซักแปรงของเรานะคะ ก็มา แขวนแบบนี้แล้วก็แปรงใส่ข้างในอะมันแห้งเร็วมากเลย เผื่อใครอยากซื้อติดมาเนาะ อันนี้ก็เป็น carry on คร่าวๆนะคะ นี่เราเก็บ carry on
มาดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปกันที่กระเป๋าใบใหญ่เนาะ เธอราขอมาแยกประเภทให้เพื่อนๆได้เห็นไปพร้อมๆกันก่อนเลย ทำไมต้องทำเป็นแบ่งเป็นประเภทใหญ่แบบนี้นะคะ เพราะว่าจาก การเดินทางหลายๆครั้งนะคะ เราก็จะลืมของนู่นนี่นั่นเนาะ การที่เราทำเป็นหมวดแบบนี้มันทำให้เราไม่ลืมของที่เราต้องการจะเอาไปด้วย นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะ ในความเห็นของเธอรา หมวดแรกนะคะก็จะเป็น clothing and accessories ซึ่งก็จะเป็นแบบว่าชุดชั้นใน ชุดออกกำลังกาย ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จดไปตามที่เราต้องการจะเอาไปได้เลย หมวดที่2เป็น shoes เนาะ แต่ละคนเชื่อว่าก็จะมีประเภทของรองเท้าที่แตกต่างกัน ก็จะเป็น หมวดย่อยลงไปอีก ก็ผ้าใบ แตะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แยกกัน ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็น toiletries พวกนี้ก็ถ้าแนะนำอ่ะที่นี่ที่อังกฤษนะคะ จะไม่มีสายฉีดชำระ เราอาจจะต้องเตรียมเป็นขวดน้ำ ที่ฉีดชำระนะคะ มีขายตาม Shopee เอามาได้เช่นกัน หมวดนี้นอกจากนี้ก็จะเป็นแบบว่าเครื่องล้างหน้าสำหรับผู้หญิงหรือว่า แปรงสีฟัน ยาสีฟันถ้าเรามีอันที่เราชอบใช้อยู่แล้วก็ติดไปนิดๆหน่อยๆ ก็จะดีนะคะ มาต่อที่ Electronics กันบ้าง ก็จะเป็นพวก power bank MacBook Laptop หรือว่า iPad ต่างๆที่เราต้องการจะใช้ในการเรียนนะคะ รวมถึง hard disk คือควรติดไปมากๆ ที่ชาร์จสายชาร์จนะคะ หมวด Health and Beauty จะเป็นพวก สกินแคร์ ครีมที่เราใช้ชีวิตประจำวัน หรือถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นพวกเมคอัพเนาะ ถัดไปเป็น personal comfort ค่ะ หมอนที่เราชอบหรือตุ๊กตาที่เราติด หมอนรองคออะไรต่างๆที่เราต้องการจะใช้บนเครื่องบินนะคะ ก็ติดไปด้วย Food ก็เลือกตาม choice ที่เราชอบทานได้เลยว่าเราต้องการจะเอาอะไรไปบ้าง ถัดไป miscellaneous ก็จะเป็นของยิบย่อยจุกจิกนะคะ ถ้าแนะนำเลยก็จะต้องเป็นร่มอยู่แล้ว เพราะว่าที่อังกฤษนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาเรียนต่อเนี่ย ฝนเขาจะตกตอนไหนก็ได้ หนักแค่ไหนก็ได้ ฤดูไหนก็ได้ ก็คือ พกมาจะดีที่สุดเนาะ Documents ค่ะ ก็เป็นพวก paper ต่างๆ ที่เราจะต้องใช้ผ่านเข้าประเทศ หรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการจะเตรียม CV resume มาก็เตรียมมาด้วยก็ดีเหมือนกัน Last one ค่ะ medical เป็นพวก ยาสามัญ หรือว่าวิตามินที่จะบำรุงตัวเองก็เตรียมมาได้นะคะ หรือ จะมาซื้อวิตามินที่นี่ก็ได้ แต่ว่ายาสามัญแนะนำให้พกมา เพราะว่าเวลาที่เราจะไปหาหมอทีนึง ค่อนข้างที่จะซับซ้อน ส่วนการแยกประเภทนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะละเอียดเนาะที่เธอราอธิบายไป ถัดไปเรามาเปิดกระเป๋าใบใหญ่กันค่ะเพื่อนๆ
เราจะมาดูใบนี้กันเนาะว่าเราเอาอะไรมาบ้าง หนักมากๆนะคะใบนี้ หนักทุกใบแหละที่เอามา เราเป็นคนที่ ในอย่างที่บอกว่าจะแบ่งเป็นหมวดหมวดนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นฟิตเนสเราก็จะพก fitness ball มาด้วย จะได้ไม่ล่อซื้อ ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนว่ามันมีอะไร ฝั่งนี้จะเป็นพวกของใช้อย่างเช่น belt แล้วก็ สิ่งที่เราคิดว่าจำเป็นมากๆนะคะ ก็คือ เป็นถุงนี้เลยยาสามัญประจำบ้าน จริงๆไปตามร้านเพื่อนๆแบบว่าไปตามร้านคุณหมออะไรเงี้ยแล้วก็บอกเขาเลยว่าเอายาสามัญค่ะ เขาก็จะจัดให้หนึ่งชุด ครบเลยนะคะ อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกบราแบบที่ไม่ต้องมี strap นะคะ strapless bra ก็จะเอามาด้วย ของใช้ในช่วงแรกเราก็แนะนำนิดนึงนะ เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆบางคนแบบว่าไม่ได้ว่างที่จะเรียกว่าอะไรไปเดินช็อปในวันแรกเพราะมันเหนื่อยนะวันแรกเรานั่งเครื่องมา 16 ชั่วโมงจากไทยอ่ะ ก็เอามาดีกว่านะคะ พวกแป้งสีฟันยาสีฟันอะไรก็แนะนำว่า เอามาก่อน 1 ชุดให้ใช้ก่อนช่วงแรกอะไรแบบนี้ ถัดไปก็จะเป็นสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็น accessories ต่างๆ แหวนต่างหู กิ๊บหนีบผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาด้วยได้ แล้วก็รองเท้านะคะ รองเท้าวิ่ง แต่ใครไม่เอามาก็ไม่เป็นไร แล้วก็อีกอย่างที่แนะนำก็สมุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาได้เผื่อว่าเราต้องไปเรียนแบบโดยด่วนแล้วเราไม่มีสมุดจด หรือบางคนใช้ iPad ก็ไม่ต้องมาได้ค่ะ เราใช้ iPad ด้วยสมุดด้วย2อย่าง แฟ้มก็เอามาติดไว้เฉยๆนะคะ ไม่รู้ว่าใช้ไหม อันนี้เราจะเปิดของเราให้ดูเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ้านี้เราเอามาสำหรับเช็ดแมทโยคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เราจะ ถุงมือฟิตเนสก็เอามาด้วย เพราะว่ามันใช้ดี อันเนี้ยค่ะ เราก็จะใช้แบบในครัว อันนี้ก็จะใช้แบบในห้องน้ำอะไรเงี้ย ก็ เอามาก็ได้ หรือจะมาซื้อที่นี่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีน้ำหนักมาก เราก็เอามา รองเท้าค่ะ รองเท้าดำน้ำ แล้วก็รองเท้าใส่เดินเล่น เผื่อว่าได้ไปทะเล อันนี้จะเป็น ถุงซักผ้านะคะ อันนี้พูดไปแล้ว อันนี้เป็นอะไรนะ ตอนนั้นเราไปทำเลสิก เราก็เลยเอาแบบพวกน้ำตาเทียมมาด้วยนะคะ ถุงมือฟิตเนส พูดไปแล้วเนาะ อันที่เราชอบอะไรเงี้ย คืออะไรที่ หลักๆแต่เราคิดว่าอะไรที่เราคิดว่ามันจำเป็นในชีวิตประจำวันเรา เราก็ควรจะเอามา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามาหาที่นี่มันก็ไม่ได้มีถูกใจเราเหมือนที่เรามีอยู่แล้วอะไร แล้วก็เสื้อโค้ทที่เราคิดว่า น่าจะได้ใช้อ่ะ เราก็เลย ซื้อตัวนี้มาตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นของซาร่าสวยมากๆ เดี๋ยวไว้ให้เพื่อนๆดู ถุงเท้าค่ะ ถุงเท้า แล้วก็สิ่งที่ เนี่ยหลายๆคนอ่ะ ก่อนที่เราจะมา เขาบอกเราว่าคานออยู่ติดมานะ เพราะว่า มันมีร้านเอเชียก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาหาคานอกันไม่เจอ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ไปหานะ เราก็ไม่รู้ว่าหาเจอไหมหรือจะไม่เจอ แต่ว่าเท่าที่รู้มาคนที่นี่บอกว่า หาไม่เจอคานอเอามานะคะ คานอ อันนี้ถ้ามีพื้นที่เหลือก็เอามาเป็นพวกโจ๊ก เผื่อว่าวันไหนอ่ะเรารีบไปเรียนอะไรเงี้ย ก็ควรจะมีไว้นะคะ อันนี้เนื่องจากว่า <coughs> พื้นที่กระเป๋าเราไม่พอเราเลยมาใส่อันนี้ นี่เป็นเสื้อผ้าเราเองนะคะ พาเลต ที่แต่งหน้า พวกของแต่งหน้า ก็ เอามา เดี๋ยวไว้เราจะจัดเรียงห้อง after ให้ดูนะคะ เสื้อผ้า มีอะไรอีกอ่ะ พวกหมวดของกินเราก็จะมีชาเขียว ชาเขียวเรามาเอามานะคะ มีทั้ง มีเดียม แล้วก็ excellent แล้วก็โฮจิชะเอามา คาโมไมล์ทีอะไรเงี้ย เราเอามาเพราะว่าเราชอบของเราเอง แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเอามาก็ได้นะคะ ที่นี่ก็คงมีขายแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจขนาดนั้น สิ่งที่จำเป็นอีกอย่างก็คือ ทุกคนเราจะบอกว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้มีใบกะเพรานะ คือเราก็ต้องถ้าใครชอบกินกะเพราก็พกมาดีกว่านะคะ เราพกอะไรมาบ้างเราพก ตะไคร้แบบแห้ง มะระแบบแห้ง ข่าแบบแห้ง เผื่อทำกะเพรา เอ้ย เผื่อทำต้มยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หัวหอม หอมแบบแห้ง โหระพาใบกะเพราแบบสุญญากาศอะ เพื่อนๆลอง search ใน Shopee นะ มันจะมีตัว ผักสุญญากาศอยู่นะคะ แล้วก็รากผักชี กุนเชียงก็เอามานะ กุนเชียงปลาเราก็เอามา เพราะว่าเราคิดว่า เผื่อมันหาไม่ได้อ่ะ เผื่อไม่เจอที่เราชอบจริงๆ อันนี้เป็นกระบอก shake สำหรับชาเขียวค่ะ ใส่รวมมาก่อน เป็นหมวดของกินนะ อันนี้เมื่อกี้เอาบอลมาแล้วเนาะ แล้วก็เอาที่ปั๊มลมมาด้วย แต่เพื่อนๆน่าจะไม่ได้ต้องใช้กันนะคะ ถ้าไม่ได้ออกกำลังกาย ถุงซักอีกแล้วนะคะ ไม่พอ ถุงเดียวไม่พอ แต่ว่ายาเราคิดว่าที่แนะนำอีกอย่างก็คือเป็นยาแบบยาดมที่เรารู้สึกว่าชอบใช้มัน ก็ควรเอามา ยาเขียวนะคะ in case ว่า ยาร้อนใน แล้วก็อาม่าแนะนำให้เอาเซียงพิว เซียง อ่านว่าอะไรเอ่ย เซียงเพียว เซียงเพียวออย ก็คือถ้าภาษาไทยก็คือเซียงเพียวอิวค่ะ ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหม เอามาด้วย เดี๋ยวอันนี้เราจะไปจัดอีกที แบบว่ามันเยอะมากจริงๆ ซอสเอามาเล็กๆน้อยๆพอ แล้วก็เป็นพวกเครื่องเทศ แล้วก็ผงโลโบแหละที่เราเอามา เดี๋ยวเราเปิดให้ดู โลโบเนี่ยชุดทำข้าวมันไก่ หรือว่าชุดทำลาบ คานอซุปก้อนน้ำดำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาได้เนาะ มีอะไรอีก น้ำพริกเผา เผื่อทำไก่น้ำพริกเผา หรือว่าจะทำแบบหอยลายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำพริกปกติก็เอามานะ น้ำพริกแดงอ่ะ พริกแกงอ่ะ พริกแกงไก่อะไรเงี้ย อันนี้เด็ดมาก เรายังไม่เคยลอง มันคือปลาเค็มนะคะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม <laughs> ปลาเค็มแบบแห้ง ผงพะโล้ อันนี้ก็เอามาได้ เอามาไว้ก่อน คิดว่าได้ใช้นะคะ เพราะว่าเราน่าจะทำอาหารเองนะ หอยกระป๋องเนี้ย กระป๋องมันค่อนข้างหนัก เราก็เลยจะไม่ได้เอามาเยอะนะคะ ก็พิมพ์ที่เขามีไป แต่ว่าของที่มันจำเป็นแล้วน้ำหนักเบาอะ เราก็จะเอามา มาม่าเอามานิดเดียวนะคะ มาม่าเอามาแค่2ซอง แล้วก็หอยกระป๋องอะไรเงี้ย ก็คิดว่าช่วงแรกในวันที่ rush hours รีบๆ ก็คงใช้อันนี้ไปก่อน หรือไม่งั้นก็ซื้อแถวนี้เพิ่มก็ได้นะคะ แถวนี้ก็จะมีร้านเอเชียเนาะ แถวที่พัก อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจองที่พักอยู่ไหนเนาะ ถัดไปค่ะ แผ่นแปะเพื่อปวดหลังช่วงเป็นประจำเดือนสำหรับผู้หญิงก็ควรมีนะคะ อันเนี้ยเราจะใส่แบบแยกมาเป็นหมวดอิเล็กทรอนิกส์ สายชาร์จ MacBook ต่างๆก็เอาไว้ในกระเป๋านี้เลย เดี๋ยวชาร์จเลยนะคะ แบตเราจะหมดแล้ว แล้วเหมือนเราอะไม่แน่ใจว่าตอนแรกอะเราจะมีถุงขยะใช้ไหมเราก็เอามาก่อนอันสองอันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้ออกข้างนอกภายในวัน แต่อย่างเมื่อวานอะเธอลาโชคดีที่ได้รู้จักกับพี่ที่เขาอยู่ที่อังกฤษใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่าพาออกไป วันนั้นเลยนะคะ อันนี้ recommend นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ติดสายฉีดชำระ เพราะเขาไม่มีให้เราก็เลยเอาแบบนี้มาเพื่อใช้ยังไม่ได้ลองใช้เลยนะคะ ไว้เดี๋ยวจะมาบอกว่าดีไหม มีอะไรอีก พวก ผ้าอนามัยนะคะ เขาบอกว่า เราใช้แต่ยี่ห้อนี้เรารู้สึกว่ามันดีอ่ะ เอามาหลายๆไซส์แล้วเอามาเยอะมากเป็น10ห่อ เพราะว่า เขาบอกว่าที่เนี่ยมันก็มีแหละ แต่ว่าคุณภาพมันอาจจะไม่เหมือนของไทย เราก็เลือกที่จะเอามา อีกเรื่องหนึ่งก็คืออะแดปเตอร์เนาะที่สำคัญที่เรารู้สึกว่าอันเดียวจะไม่พอ เพราะว่าหัวปลั๊กของเราอ่ะมันมีหลายอันใช่ไหมแล้วมาพ่วงปลั๊กสามตาของเราอีกที แต่ว่า อย่างของเธอละค่ะ อันนึงมันมีปัญหา มันก็เลยจะต้องใช้อีกอัน ก็เลยแนะนำว่าให้เพื่อนๆเอามา2อันดีกว่าเนาะอะแดปเตอร์ อันนี้จบนะคะ กระเป๋าใบแรกใบนี้ หมายถึงว่า กระเป๋าใหญ่ใบนี้จบ เก็บก่อน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมปิดไม่ได้ ไปต่อค่ะเพื่อนๆ อีกใบหนึ่ง นะคะเพื่อนๆมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็ จะมี ของใช้เสื้อผ้าทั่วไปนะคะ ที่ใส่ในชีวิตประจำวัน ส่วนแบบเสื้อผ้าเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นหมวดหมวดเนาะ พวกของ ผ้าห่มหรือว่าชุดนอนเราก็จะแบ่งเป็น1ถุง แล้วก็ พวกเสื้อผ้าทั่วไปที่ใส่ไปยูนิในทุกๆวันเราก็จะแบ่งเป็นอีก1ถุงนะคะ แล้วก็ lastly เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาให้ดู แจ็คเก็ต โค้ทอะไรเงี้ยก็เป็นอีกถุงนึงเลย อันนี้ค่ะสำหรับเราสำคัญ เพราะเราจะกลับมาออกกำลังกายนะคะ ก็คือชุด workout ชุดออกกำลังกาย เพราะว่าเผื่อว่าไม่ได้มีแบบว่าเวลาไปซื้อหาซื้อที่นี่ รองเท้าค่ะ รองเท้ามาหลายคู่มาก รองเท้าใส่ไปทะเล รองเท้าใส่เดินเล่น รองเท้าใส่ไปมหาลัย รองเท้าใส่ลำลองอะไรเงี้ย ก็เอามาหลายๆหมวดหมู่หน่อยค่ะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่อยากเอามาหาซื้อที่นี่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนในช่วงแรกอะเราก็ไม่ได้รู้อะไรมากเนาะว่าในเมืองนี้สิ่งที่ต้องซื้อคือตรงไหน มันต้องใช้เวลาระยะหนึ่งในการปรับตัวเลยแหละ ใครที่คิดว่าเอามาก่อนอุ่นใจกว่าอะไรเงี้ยก็เอามาเถอะค่ะ อันนี้เป็นแบบเผื่อใส่สมัครงานนะคะที่ UK มีอะไรอีกก็จะเป็นผ้าพันคอ ผ้าพันคอเอามา2อันเผื่อสำหรับผู้หญิงนะคะ กระเป๋าถ้าคิดว่ามีใบที่ชอบก็เอามา เผื่อใช้แบบว่าออกงานในวันที่เราไม่ได้สะดวกไปซื้อขนาดนั้นนะเดี๋ยวทัวร์ยุโรปเราก็ไปซื้ออีกที ราคามันดี จบ กระเป๋ายังไม่จบ กระเป๋าก็มีอีก เอามาอีก <laughs> เอามาเรื่อยๆ ในอันนี้แบบเอามาใน purpose ที่ต่างกันนะ อย่างใบเมื่อกี้เอามาออกงานนึกออกไหม แต่ว่าใบนี้ก็คือเอามาแบบใส่ทั่วไปประจำวันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ถุงรองเท้าที่ใส่ขามา แล้วก็ส้นสูงอีกคู่นึงนะคะ ที่เธอเอามา คือเธอสั่งร้านไคด้ามา ไคด้าเป็นส้นสูงใน IG นะคะ เขาบอกว่าใส่แล้วสบายเท้า แล้วก็เลยสั่งเอามาด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ อันนี้เราคิดว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับนักเรียนทุกคนก็คือ ฮาร์ดดิสก์ เผื่อเพื่อนๆเนี่ย record คลาสเรียนในห้องแบบอัดเสียงอะไรไว้ ในบางทีเราไปห้องน้ำในขณะที่ครูพูดเรื่องสำคัญอะไรเงี้ย คนที่จะตั้งใจเรียนก็เอามาก็ดีนะคะ แล้วก็พวกมาทัวร์เนาะ มาอังกฤษบางทีเราก็จะไปเที่ยวต่อในหลายๆประเทศอะ มันต้องมีการถ่ายรูปเยอะอยู่แล้วแน่ๆ ก็แนะนำให้แบบเอามาเพื่อที่จะถ่ายโอนข้อมูลอะจากโทรศัพท์ถ้ามีมันเต็มนะคะ เอามาก่อนเผื่อเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะที่เราคิดว่าในช่วงแรกเอามาหน่อยก็ได้นะคะ คัตเตอร์เผื่อเราต้องใช้แบบอันจิ๋วๆแบบเนี้ย แล้วเราก็เอาอันนี้มาด้วยกระเป๋าใส่ไปฟิตเนส ก็น่าจะมีประมาณนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ ผ้าเช็ดผม ผ้าขนหนูในวันแรกบางทีเราหาซื้อไม่ทัน มันเหนื่อยมากนะเพื่อนๆแบบมาถึงนั่งเครื่อง10กว่าชั่วโมง20ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบไม่ได้นอนถึงนอนคือนอนไม่เต็มอิ่มอะ ซึ่งวันไหนที่นอนไม่เต็มอิ่มเราจะรู้สึกเหนื่อยมากแล้วก็ไม่มีพลังไปเดินอะไรต่อแล้วว่าแล้วในช่วงแรกนะคะมันก็จะต้องใช้เวลาในการปรับตัวว่าเรามาที่ใหม่เนาะเรายังไม่รู้เลยว่า shopping mall อยู่ตรงไหน เดินทางยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ แนะนำว่าให้อะไรที่เตรียมมาได้เตรียมมาก่อนนะคะ แล้วเราคิดว่ามันไม่หนักเกินเนี่ยยัดมาก่อนเพราะว่าถ้าเราหวังว่าจะมาซื้อทันทีทันใดอย่างเงี้ยมันก็จะวุ่นวายนิดนึงแล้วมันก็จะเป็นช่วงที่เราแบบอย่างเงี้ย วันเนี้ยน้ำมูกไหลแล้วนะคะเพราะเมื่อวานอะลงเครื่องปุ๊บเรารีบออกไปหาซื้อนี่นั่น นั่งแท็กซี่ไปเพื่อนๆเมาส์มอยแท็กซี่ที่นี่นะคะราคาต่างจากที่ไทยค่อนข้างที่จะมาก อย่างจาก airport มาเนี่ยประมาณ คือเราจ่ายไป46ปอนด์อะ46ปอนด์เป็นเงินไทยเท่าไหร่เดี๋ยวคำนวณแล้วก็ขึ้นไว้ให้ละกันเนาะ แล้วก็อย่างไปที่ใกล้ๆเนี่ยมันก็10ปอนด์แล้วอะ500-600แล้วอะที่ใกล้ๆอะ ก็แนะนำว่าทำบัตร รีบหาเวลาวันแรกๆก็หาเวลาไปมหาลัยไปรับบัตร student card เพื่อที่จะมาใช้ซื้อแบบ ซิมการ์ดโทรศัพท์หรือว่า ซื้อสิ่งต่างๆที่มันสามารถใช้ส่วนลดนักเรียนได้อะ ก็เดี๋ยวไว้เพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เธอลาด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ